ไปดูใหม่สิคุ้มหรือเปล่า
อ่าลงไปใหม่ลงไปใหม่ยังไม่เปลี่ยนเหยื่ออีก <laughs> ชิ้นเดียวได้สองตัว
ตกให้เด็กมันดู
ไอ้ โอ้สองแล้ว ว้าวว้าวว้าว
มาอยู่แค่หน้าบ้านเอง
พาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ วิ่งไปเมาเรือซะงั้น <laughs>
ให้ไปเมาก่อน
ป๋าสู้เขาสู้เขา เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนเบียงออกเลยเบียงออกเลยเบียงออกเลย เบียงออกเลย เอาออกไปทางพุ่น เอาออกมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวเอาเอาสวิงไหมนะ โอ้ยสร้อยสร้อยสร้อย
โบยโบยโบ
เตรียมเตรียมเตรียม มาแล้วขาวโบ๊ะไอ้สร้อยไอ้สร้อยสร้อยสร้อยตัวที่สองเหรอ
ตัดเลย
ตัวที่สองลากมา ลากมาลากมาพัวโอ้ยมือสวิงไม่มีแรงแล้วเว้ย <laughs> หายสั่งมา
โอ้ยหวาน
ตัวที่สองตัวที่สองเอ้ย
ต่างเมา
เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ววัยรุ่น
ไม่ได้แล้ว
วัยรุ่นอยู่ไม่ได้แล้ว
เปอร์มาเด็ก gripper มาถ่ายรูปถ่ายรูปสิ
เอาเอาก่อนจะใช้ gripper ใช้ครีมปลดก่อน อืม วัยรุ่นสั่งเมาแล้วเว้ย
สวน สุพรรณน่ะเจอสลิงไง
โอ้ยมันขึ้นนะเฮียนะ โอเคผ้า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 
แหวแหวเอา น้ำมันแรง
เอาตะกั่วให้หนักเลยนี่ โอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออมันนั่งได้อยู่หรอกเพราะว่า ไปดูใหม่สิซื้อหรือเปล่า
อ่าลงไปใหม่ลงไปใหม่ยังไม่เปลี่ยนเหยื่ออีก <laughs> ชิ้นเดียวได้สองตัว
ตกให้เด็กมันดู
ไอ้
โอ้ สอบแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
มาอยู่แค่หน้าบ้านเอง
พาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ วิ่งไปเมาเรือซะงั้น <laughs>
ให้ไปเบาก่อน
ป่าสู้เขาสู้เขา
บ้านเราแท้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวิงอยู่ไหนครับสวิงขอสวิงหน่อย
ทีแรกก็เมาผูกเบ็ดตอนนี้เมาสวิงแล้ว
ๆ
<laughs> มือสวิงเร็ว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 
มั่วหมดแล้วเว้ยมั่วหมดแล้วเว้ย
ป่าจะมาแล้ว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 
ปลาก็ไม่ค่อยโดนแต่มีทั้งผ้ามีทั้งสวิง
โอ้ยตัวนี้ใหญ่ป่าโอ้ยโอ้ย
โอ้ย จ้าจ้า
เอ้ย สลิงด้วยโอ้ย นี่ครับโอ้สวยงาม
นี่โลสาม
นี่ตะกัวครับตะกัวไข่หมา
เรียบร้อย
แฮ่ของแท้
ปาสู้เขา
นี่แล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว
ไหนไอ้ประสากเราไปไหนแล้ว
ไอ้ภาษา
ลงไปไหนแล้ว
ไปนู่นแล้ว
เอาไปนู่นแล้วเนาะ ยาวไปครับค่ำคืนนี้ยาวยาว
ทีนี้
หมดตาได้ว่า
เพิ่งเดี๋ยว
โอ้ยถ้าไม่นอนตกไม่ได้นะเนี่ย ใจเย็นเรียบร้อย
รอด
โอ้ย
รอดงานนี้รอด <laughs> อย่าไปจับแก้มมันนะ
แล้ว ครับผมไม่แล้ว
แก้มมันคมนะแก้มมันคมจับผ้าจับผ้าจับผ้าจับปลา แก้มมันคมนะ นั่นน่ะ เออไอ้สาก เอ
โอ้รอเลย
อ ไอ้สาก เออไอ้สากมันไล่กันมา
ไปสัตว์
อืม ไหนไหนชูให้กล้องดูหน่อยสิ เฮ้ยสวยงาม
ผมสากแล้วครับ สากแล้วครับ
เออโอ้ปลาสากตัวใหญ่นี่หว่าลอยอ่ะ เออ
ว่าแล้วผมว่าคุณแล้วไอ้พี่อุ้ยนี่แหละ
ได้สามมากินกว่า
สายสายตาไอ้ตา
สามมากินกว่านี้
ขอขอเวลานั้นต้องขอตาย
เท่ไหมล่ะ ไม่
โอ้ผมนึกว่าตัวสี่โล
เออเอาเอาครึ่งโลก่อน
เอาสี่ขีดก่อนนะ
สี่ขีดสี่ขีดสี่โลเดี๋ยวเอา ลงเที่ยวหลัง เอ้ยเอาแบบขำๆก่อนเอาแบบขำๆก่อน
เออ น้ำย่อยน้ำย่อยน้ำย่อย
ย่อยน้ำย่อย สี่โลเอาเมื่อไหร่ก็ได้
เออ แม่เอาตัวสักสี่โลกลายเป็นสี่ขีด
อ่า
เก็บเล็กผสมน้อยเนาะป๋าเนาะ
อ่าได้ เราไม่รีบเราไปเรื่อยๆ อ่า เรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวลากเข้ามาก่อนโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
โอ้โห
โอ้ ย โอ้ยโอ้
โย
จับปลาสร้อยไว้
หมอชิตแสมสาร
โอ้ย โอ้ย
กดมาเลยมั้ง
นี่ไงเห็นเบ็ดระวังระวังระวังใช้ครีมใช้ครีม
ผม
เออมันสะบัดพวกเบ็ดกระโดนมือ ทำเอาทำเอา ระวังระวังระวัง กดไอ้นี่ก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบครับ แหมเบอร์สิบสี่ปักเข้าไปนะหาหมอเลยนะจ๊ะ
หมอหมอชิด
<laughs> ก็จะหมอไหนเราอยู่กลางทะเลหาหมอชิดอย่างเดียว
หมอชิดอย่างเดียว
เจอหมอชิดแล้วตาดิดแล้วนะจับบิดอย่างเดียวเลย โอเค สวยงามสวยงาม อืมโอ้โหยกขึ้นได้ไงยกขึ้นหน่อยโอ้อีกแล้วเล่นอยู่คนเดียวนี่แหละ
โอ้
ว่าไงเราสู้เขาไม่ได้ดูตัวของตัวเองดิแนวสวิงออก เอาสวิงออกมาดิ เอาสวิงออกมา
สวิงออกเอาสวิงออกไปดิ
สวิงออกสวิงออก เฮ้ยอะไรอ่ะ
ออกก่อนโอ้โห
ดูตัวเอาเอาเอาหยิบใส่กันดิหยิบใส่กันดิ หยิบหยิบมาหยิบมา
ตัวเล็กอะไร
นั่นลูกมัน
แล้วคร
โอเคั
บ
เขาไปเกทับอยู่เหมือนเดิมแหละ